สำหรับวันนี้ ก็จะขอนำเอาเรื่องบุพกรรมของพระสาวกทั้งหลาย มีพระอัครสาอัครสาวกเป็นต้น มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นการศึกษา สำหรับประวัตินี้ไปจบลง ตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งอัครสาวกทั้งสอง คือพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ครั้นเมื่อแต่งตั้งพระอัครสาวกแล้วก็ปรากฏว่าบรรดาภิกษุ ที่เป็นปุถุชนที่ยังยังหนาแน่นไปด้วยกิเลส พากันติเตียนองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ เห็นว่าการแต่งตั้งอัครสาวกทั้งสอง ด้วยการเห็นแก่หน้ากัน แต่ความจริงองค์สมเด็จพระภควันจะมีจิตอย่างนั้นก็หาไม่ ในเรื่องการถูกนินทาว่าร้ายติเตียนนี้ก็ขอท่านทั้งหลาย โปรดระลึกนึกถึงไว้เสมอว่ามันเป็นโลกธรรม ถึงแม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ดี สมเด็จพระชินสีห์ยังไม่พ้นการนินทา ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายจะโดนแบบนั้นเข้าบ้าง การฟังขอถือว่าเป็นการฟังเพื่อการศึกษา จงตำนำดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ว่าสมเด็จพระภควันมีพระมหากรุณาธิคุณถึงอย่างนั้น พระองค์ก็ยังไม่พ้นการนินทาจากปากของพระด้วยกัน หากว่าท่านหลายโดนการนินทาว่าร้ายเข้าบ้างก็จงนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ว่าเรายังไม่ดีเท่าพระพุทธเจ้าเราจะหลีกเลี่ยงการนินทาว่าร้ายไม่ได้เหมือนกัน ถ้าพบการนินทาว่าร้ายขึ้นมาเมื่อไรก็จงคิดว่านัตถิโลเกอนินทิโต ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก หากว่าเราถูกนินทาว่าร้ายก็ต้องดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เมื่อทราบว่าพระทั้งหลายนินทาพระองค์พระองค์ก็ไม่ยักโกรธ กลับโปรดเล่าถึงบุพกรรม ของบุคคลทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอัครสาวกทั้งสอง ว่าท่านทั้งสองนี้ที่พระองค์ทรงแต่งตั้งไม่จะเห็นแก่หน้าบุคคล โดยสมเด็จพระทศพลบรมศาสดาถึงมโนปฏิทานความปรารถนาที่เรียกกันว่าอธิษฐานบารมีเป็นสำคัญ ฉะนั้นท่านทั้งหลายมาฟังเรื่องนี้แล้วจงจำไว้ใส่ใจไว้เสมอ ว่านินทาประสงสาการนินทาและสรรเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลกที่จะหนีไม่ได้ เมื่อมันหนีไม่ได้เราก็ไม่หนี เราทำยังไงถ้าไม่หนีก็คิดว่าใครอยากจะนินทาก็นินทาไปตามอัธยาศัยบุคคลผู้มีใจเลว แต่คนตามปกติคนที่เขามีใจดีเนี่ยเขาไม่นินทาใคร ดูองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาและพระอรหันต์ทั้งหมด บรรดาพระสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านไม่นินทาใครถ้าจะว่าจะติก็ว่ากันตรงๆไม่มีการนินทาว่าร้ายฉะนั้นคนนินทาจึงเป็นคนเลว เมื่อเราเห็นว่าเขาเลวเราก็ไม่พยายามเลวด้วย ไม่ช่วยเราให้ผสมความเลวขึ้นมาเป็นสองฝ่าย เมื่อเขาอยากจะเลวก็ให้เลวไปฝ่ายเดียวเราไม่ยอมเลวด้วยหมดเรื่องกัน ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านหลายฟังเรื่องราวขององค์สมเด็จพระทรงทันต่อไป ตามพระบาลีได้กล่าวว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายนินทาทราบโดยอำนาจที่ประโสตญาณ สมเด็จพระพิชิตมารจะได้ทรงเสด็จมา และก็ทรงประทับนั่งในระหว่างที่พระทั้งหลายนั่งคุยกันกำลังนินทาอยู่ สมเด็จพระบรมครูจึงได้ทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพูดสนทนากันในเรื่องอะไรกันนี่ความจริงพระองค์ทรงรู้แล้ว แต่ว่าเป็นวิสัยขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะต้องทรงตรัสอย่างนี้เสมอ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าพูดกันเรื่องนี้พระพุทธเจ้าข้า หมายความว่าปรารภเรื่องการแต่งตั้งอัครสาวกแต่ความจริง จะว่ากันไปพระพวกนั้นท่านก็ดีเหมือนกัน เมื่อองค์สมเด็จพระภควันถามท่านก็พูดตรงๆนี่ก็มีทั้งความดีและความชั่วเรียกว่าความชั่วก็มีความดีก็มาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่พวกเธอกล่าวอย่างนั้น ยังไม่ตรงตามความจริง ที่เราตั้งแต่งตั้งตำแหน่งอัครสาวกนั้น เราจะตั้งให้ตำแหน่งแก่บรรดาบุคคลทั้งหลายและท่านทั้งสองนี้จะถือว่าเป็นการเห็นแก่หน้ากันมันนั่นไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งสองนี้เพิ่งมา และอย่าถือว่าเราเห็นกับฐานะในฐานะที่ท่านทั้งสองเป็นลูกมหาเศรษฐีก็ไม่ได้ เพราะพระอรหันต์ทั้งหลายที่อยู่ในสำนักของเรานี่เป็นลูกมหาเศรษฐีทั้งหลายคน องค์สมเด็จพระพระทศพลยังได้ทรงตรัสว่าเราไม่ได้เลือกให้ตำแหน่ง แก่ภิกษุใหม่ แต่แต่ว่าการให้ตำแหน่งที่ตนตนจะพึงปรารถนาแล้วนั่นมีอยู่ นั่นแหละ ภิกษุเหล่านั้น ก็ท่านอัญญาโกณฑัญญะ เมื่อถวายทานเนื่องด้วยข้าวอันเลิศได้เก้าครั้ง นี่ข้ามหน้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี้ก่อน เอาใหม่ย้อนใหม่นิดเราหาเลือกให้ตำแหน่งแก่บรรดาภิกษุใหม่ไม่ แต่ถ้าเราได้ให้ตำแหน่งที่ตนตนที่ท่านหลายเหล่านั้นปรารถนาแล้วปรารถนาแล้วถ้าว่าอย่างนั้น แก่ภิกษุเหล่านั้นก็ท่านอัญญาโกณฑัญญะ เมื่อถวายทานด้วยข้าวกล้าอันเลิศเก้าครั้ง ในคราวข้าวกล้าครั้งหนึ่ง หมายความในคราวที่เอา เขาหว่านข้าวกล้านะ จำรู้จักไหม คือเขาหว่านข้าวข้าวเขาไว้เป็นเป็นพืชเพื่อจะนำไปดำนา ปลูกให้เป็นต้นข้าวใหญ่ในอันนาใหญ่เขาเรียกว่าข้าวกล้า ในครั้งหนึ่ง ก็หาได้ปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกใหม่ แต่ได้ปรารถนาเพื่อการแทงตลอดความเป็นอรหันต์ อันเป็น ธรรมเลิศ แก่ก่อนคนก่อนพระสาวกทั้งหมด นี่หมายความว่าท่านอัญญาโกณฑัญญะในเวลาจะหว่านข้าวกล้าลงไป ก็ถวายทาน เวลาข้าว ท้องขึ้นมาก็ถวายทาน เวลาข้าวมีรวงก็ถวายทานเวลาข้าวเกี่ยวได้ก็ถวายทาน นำข้าวเข้าลานก็ถวายทานนวดข้าวเสร็จนำข้าวเข้ายุ้งก็ถวายทาน แต่การถวายทานเมื่อการแรกนา นี่ท่านตั้งมโนนิพพานในทานปรารถนาไว้ว่าถ้าหากว่าจะบรรลุพระสัมมาจะบรรลุเป็นอรหันต์เมื่อใด ก็ขอให้เราได้บรรลุก่อนเพื่อนก่อนบรรดาพระสาวกทั้งหลาย นี่เป็นความหมายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัส แล้วบรรดาท่านกล่าวว่าภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลถามว่า เมื่อไรพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงย้อนถามว่าพวกเธอจะฟังหรือ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ตรัสก็ต่อกราบทูลว่าอยากจะฟังพระเจ้าค่ะ เป็นอันว่าตอนนี้ฟังความปรารถนาตั้งมโนปณิธานของพระอัญญาโกณฑัญญะกันก่อนตามพระบาลีตามลำดับ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนทั้งภิกษุทั้งหลาย แต่กัปนี้ไปอีกเก้าสิบเอ็ดกัปถอยหลังเข้าไป มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามวิปัสสี เสด็จขึ้นแล้วในโลกในการนั้นกุฎุมพีพี่น้องสองคน คือมหาการคนหนึ่งและก็จุลการคนหนึ่ง ให้หว่านข้าวในไร่สาลีไว้มาก ต่อมาวันหนึ่งจุลการผู้เป็นน้องชายเข้าไปในไร่ข้าวสาลี จึงฉีก ข้าวสาลีที่กำลังท้องต้นหนึ่งมาแล้วชิมดู เห็นว่ามีรสอร่อยมาก เขาปรารถนาจะถวาย ปรารถนาจะถวายสาลี คัพพทานถวาย เขาปรารถนาจะถวายข้าวสาลีที่กำลังท้อง แด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขอย่างนี้เขาต้องเรียกว่าทำข้าวยาคู จึงเข้าไปหาพี่ชายที่มีนามว่ามหาการและพูดว่าพี่ ฉันจะฉีกข้าวสาลีที่กำลังท้องต้มให้เป็นของควรแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วถวายทาน พี่ชายกล่าวว่านี่เจ้าพูดอะไรน้องเอ๋ย การอันที่ควรจะฉีกข้าวสาลีที่กำลังท้องทำทานไม่เคยมีมีมาแล้วในอดีต และก็จะไม่มีในอนาคต เจ้าอย่าทำข้าวให้เสียหายเสียเลย ท่านจุลการยังได้อ้อนวอนพี่ชายแล้วแล้วเล่า ครั้นพี่ชายจึงพูดกับเขาว่าถ้าอย่างนั้น เจ้าก็ต้องแบ่งนาออกเป็นสองส่วน ส่วนของเจ้าเจ้าทำ ส่วนของพี่เจ้าอย่าแตะต้อง จงทำส่วนที่เจ้าปรารถนานั้นในนาที่เป็นส่วนของตนทำยังไงก็ตามใจเธอ เป็นนั้นว่าพี่ไม่ได้มีศรัทธาด้วย แต่น้องมีศรัทธาแบ่งนากันคนละครึ่งผลในนานะไม่ใช่แบ่งแม่งเนื้อนา เมื่อท่านจุลการได้รับบัญชาจากพี่อย่างนั้นก็บอกว่าดีแล้วก็พากันแบ่งนากันคนละครึ่ง ตอนนี้ก็ได้ของ เมื่อแบ่งนากันแล้วก็ขอแรง ขอแรงมือกับบรรดาบุรุษ ที่เป็น อะไร หมายความขอแรงคนเป็นอันมากพรรคพวกช่วยกันฉีกข้าวสาลีที่กำลังท้อง เมื่อได้ข้าวสาลีที่กำลังท้องมันเป็นน้ำนะตอนนี้ยังไม่เป็นเม็ด ให้เคี่ยว เป็นนม จนข้นปรุงด้วยเนยใสและน้ำผึ้ง และน้ำตาลใส่กรวด ถวายแด่บรรดาภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ในการที่ทรง เสร็จภัตกิจในคราวนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าก็ดีบรรดาพระสงฆ์ก็ดีฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านยิ่งกระได้กราบทูลว่าข้าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานอันเลิศของข้าพระพุทธเจ้านี้จงเป็นเพื่อไปเป็นเป็นไปเพื่อความแทงตลอดธรรมอันเลิศก่อนกว่าบรรดาสาวกทั้งปวง นี่เป็นอันว่าเวลาท่านถวายทาน ถวายทานเสร็จพระพุทธเจ้าฉันเสร็จ ท่านก็ตั้งมโนปณิธานบอกว่าต่อไปถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นอรหันต์กับเขา ก็ขอได้เป็นพระอรหันต์ก่อนใครทั้งหมด เรียกว่าต้องการเป็นลูกหัวปีกันละ ไม่ต้องการเป็นลูกรุ่นน้องต้องการเป็นพี่ใหญ่ สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงพระนามพระวิปัสสี ยังได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ขอความปรารถนาของเจ้าจงเป็นไปตามนั้นเถิด มีภาษาบาลีท่านบอกว่าเอวังโหตุ จะแปลยังไงก็ได้จะแปลว่าขอความปรารถนาของเจ้าจงเป็นไปตามนั้น หรือก็ว่าขอเจ้าจงมีความปรารถนาสมหวังตามที่ตั้งใจจะว่าเป็นภาษาไทยยังไงก็ได้ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรให้พรแล้วก็ได้ทำการโมทนา เขาไปนาตรวจดูอยู่ เห็นนานหนาแน่นหนาไปด้วยข้าวสาลีแต่ความจริงเขาฉีกข้าวสาลีมาตั้งเยอะ ไปข้าวที่กำลังเป็นน้ำนม กว่าจะด้วยถ้วยกว่าจะได้จานมันก็ล่อข้าวเข้าไปเยอะเสียต้นข้าวไปมาก แต่ถ้าว่าเวลาที่ถวายทานแล้วกลับไปดูใหม่ต้นข้าวมันก็แน่นหนากว่าเดิม เข้ามาเป็นช่อช่อ ในนาทั้งสิ้น ได้ปีติห้า ปีติห้าคือขุทกาปีติ มีการสขนพองสยองเกล้า แล้วก็เรียกเป็นเรียกว่าปีติอย่างน้อย และคณิกาปีติ ชั่วขณะหนึ่งโอกัน คณิกาปีติน้ำตาไหลนะชั่วขณะหนึ่ง โอกันตกาปีติ ได้ไปเป็นพักๆคือร่างกายโคลงไปโคลงมา อุเพงคาปีติ ตัวลอยขึ้น อย่างโลดโผน พรณาปีติมีอาการซาบซ่านจำอาการปีติห้าไว้นะครับ นี่ความชื่นใจของเขาดีใจที่ข้าวที่เขาเกี่ยวไปทั้งมาก มันกลับเต็มขึ้นมาได้อย่างอัศจรรย์ เพราะบุญที่เขาให้ทานด้วยเจตนาดี เป็นอันว่าเมื่อได้ปีติห้าแล้วจึงคิดว่าเป็นลาภของเราหนอ ถึงหน้าเข้าเมาก็ได้ถวายทานอันเลิศแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระสงฆ์เป็นประธานมีพระสงฆ์เป็นบริวาร แล้วได้ถวายทานอันเนื่องด้วยข้าวอย่างเลิศพร้อมไม่ได้ชาวบ้านทั้งหมด หน้าเกี่ยวได้ถวายทานอันเลิศในเวลาที่เกี่ยวข้าว คราวที่ทำคเนตก็ได้ถวายทานเป็นส่วนในการทำคเนตรู้จักคเนตไหมครับคเนตที่หมายความว่าเขาเกี่ยวเอาซังข้าวเข้ามาแล้วก็บิดให้เป็นเกลียวคล้ายเชือก แล้วก็เอาไปมัดฟ่อนข้าวอย่างนี้เขาเรียกว่าคเนตชาวนาพอจะรู้จะพอจะรู้จัก แต่ท่านที่กำลังฟังอยู่อาจจะไม่ใช่ชาวนาอาจจะไม่รู้จักคำว่าคเนต คาเน็ตอย่าลืมว่าเอาซังเข้ามารวมกันสักเก้าต้นสิบต้นแล้วก็บิดบิดบิดคล้ายๆกับเชือกให้เป็นเกลียว แล้วก็ไปมัดฟ่อนข้าวเขาเรียกว่าคเนต ในคราวมัดฟ่อนเป็นต้นขึ้นมาอย่างนั้นก็ได้ถวายทานนั้นเป็นส่วนอันเลิศ ในคราวก็ในคราวที่มัดฟ่อนนั่นเอง แล้วก็ถวายทานส่วนอันเลิศในขณะที่นำข้าวเข้าลาน ถวายทานที่เป็นส่วนอันเลิศในขณะที่ทำข้าวเข้าหลอมคือกองข้าว ถวายทานเลิศในเวลาที่เอาข้าวเข้ายุ้งเข้าฉาง เป็นอันว่าท่านจุลการได้ถวายทานอันเลิศรวมเก้าครั้งในการทำนาครั้งเดียว เยอะจำให้ดีนะ ผมเองก็ชักจะจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ต้องไล่เบี้ยกันให้ดีเป็นว่าทำทุกครั้งทุกจุดขณะที่จะได้ข้าวจะมีผล ในคราว ท่านกล่าวว่าในหน้าข้าวคราวหนึ่ง เขาถวายทานเก้าครั้ง ด้วยการปรารถนาอย่างนี้ ที่แห่งข้าวแห่งเขาถือเอาแล้วเอาแล้วได้เต็มดังเดิมทุกๆครั้งไป เป็นอนุว่าการถวายทานครั้งหนึ่งของที่สูญเสียไปคือข้าวน่ะมันกลับเต็มขึ้นมาตามเดิม มันไม่พร่องด้วยอำนาจของบุญญาธิการ ท่านกล่าวว่าข้าวกล้าได้งอกงามสมบูรณ์ขึ้นอย่างยิ่งยิ่งทำยิ่ง ข้าวยิ่งมากยิ่งทำข้าวยิ่งงามยิ่งทำผลยิ่งบังเกิด ท่านกล่าวแต่ว่าชื่อว่าธรรมนี้ย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติธรรม สมดังพระบาลีที่กล่าวว่าธรรมแลย่อมรักษา ผู้ปกมีปกติประพฤติธรรม ธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้อย่างนี้ นี่เป็นอันว่าเรื่องราวของพระอัญญาโกณฑัญญะยังไม่หมดนะ ท่านกล่าวว่าอานิสงส์ในธรรมที่เขาประพฤติดีแล้ว ผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติย่อมไปสู่สุคติ ฉะนั้นท่านอัญญาโกณฑัญญะปรารถนาเพื่อการแทงตลอดธรรมอันเลิศ ก่อนพระทั้งหลายทั้งหมด จึงได้มีโอกาสและเขาได้โอกาสได้ให้ถวายทานเก้าครั้งในการเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนามวิปัสสี ด้วยเหตุดังนี้อันหนึ่งในการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่าพระปทุมุตตระ ในหงสาวดีนครในที่สุดแสนแห่งกัปนี้ไป เขาก็ได้ถวายทานเจ็ดวันแล้วหมอบลงแทบบาทมูลคือแทบเท้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งปรารถนาไว้เพื่อการแทงตลอดธรรมันเลิศ ก่อนบุคคลอื่นทั้งหมด นี่เป็นอันว่าในชาติต่อมาก็ปรากฏว่าท่านอัญญาโกณฑัญญะ เมื่อพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ความจริงก่อนหน้านั้นอีกนะ คราวแรกที่กล่าวมานะถอยหลังจากกัปนี้ไปเก้าสิบเอ็ดกัป และว่าในสมัยพระวิปัสสีทศพล แต่ว่าก่อนหน้านั้นถอยหลังไปประมาณแสนกัปพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ เขาถวายทานเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดวันไม่รอดเจ็ดคืน แล้วก็มีการตั้งมโนปณิธานปรารถนาว่าด้วยทานบารมีของข้าพระพุทธเจ้านี้ ขอให้เป็นปัจจัยในการใดที่ข้าพระพุทธเจ้าจะได้บรรลุอรหัตผล ขอให้เป็นบุคคลที่ให้ทานที่ได้บรรลุก่อนเพื่อน ก่อนใครๆทั้งหมด นี่ฟังแล้วก็ดูคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระบรมสุคตหรือเวลาหกนาทีนะครับ จะว่าอีกทักจุดหนึ่งจะทันหรือไม่ทันไม่ทราบหมดเวลาแค่ไหนอยู่ตรงนั้น นี่เป็นว่าจำเรื่องราวของอัญญาโกณฑัญญะท่านไว้ให้ดีนะเรื่องบอกอยู่แล้ว ต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีก็มากล่าวถึงบุพกรรมของพระห้าสิบห้ารูป นี่ขอย้อนสักนิดหนึ่งหมายความว่าที่ท่านไม่ตั้งพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นอัครสาวก ก็เพราะว่าพระอัญญาโกณฑัญญะไม่ได้มีความปรารถนาจะเป็นอัครสาวก ต้องการเป็นอรหันต์ก่อนคนอื่นก็ได้แล้วนี่ จะมาตั้งอะไรกันอีกล่ะ นี่ต่อมาได้กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอหาว่าตถาคตไม่ตั้งห้าพระห้าสิบห้ารูปเป็นอัครสาวกนั้น เธอต้องการอยากจะทราบไหมล่ะ บรรดาภิกษุทั้งหลายบอกว่าอยากจะทราบพระเจ้าค่ะ ท่านยังกล่าวว่าชนห้าสิบห้าคน มีท่านพระยศกุลบุตรเป็นประมุข ทำกรรมไว้อย่างนี้สมเด็จพระจินสีตรัสว่าแม้ชนห้าสิบห้าคนนั้น ปรารถนาเป็นพระอรหันต์ในสำนักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ทำกรรมที่เป็นบุญไว้แล้วมากมายหลายประการเมื่อการก่อน เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรยังไม่ทรงอุบัติขึ้น เขาเป็นสหายกันทำบุญร่วมกันเป็นพวกกัน เที่ยวจัดแจงงานศพที่ไร้ที่พึ่งหมายถึงศพไม่มีญาติน่ากลัวจะไม่จบไปแล้ว วันหนึ่งพวกเขาก็ไปพบหญิงตายท้องกลม ที่กำลังตกน้ำลอยน้ำมา จัดการเผาจึงได้นำไปป่าช้า ในชนทั้งหลายเหล่านั้น ไปพักไว้ในป่าช้าเธอพักไว้ในป่าช้าห้าคนด้วยสั่งว่า หมายความเขาห้าสิบห้าคนด้วยกันเอาศพไปแล้ว เข้าไปป่าช้าและอีกห้าคนอยู่คอยทำการเผา และอีกห้าสิบคนกลับบ้านกล่าวว่าพวกท่านจงมาที่เหลือเข้าไปในบ้าน ฝ่ายนายยศจึงได้เอาเหลา แทงศพนั้นพลิกกลับไปกลับมาแล้วก็เผาได้อสุภสัญญาแล้ว อสุภสัญญาก็เห็นว่าร่างกายของคนนี้ข้างในมันสกปรกเหลือเกิน เขาแทงแก่ เขาแสดงอาการที่ความไม่สะอาดความสกปรกในร่างกายของหญิงกับบรรดาเพื่อนสี่คน ว่าท่านผู้เจริญผู้ท่านจงดูศพนี้มีหนังลอกแล้วในที่นั้นที่นั้นดุจจะรูปของโคด่าง ไม่สะอาดเหม็นน่าเกลียดทั้งสี่คนนั้นก็ได้อสุภสัญญาในศพนั้น เขาห้าคนกลับไปบ้านบอกแก่สหายที่เหลือ ส่วนนายยศไปเรือนแล้วก็บอกแก่มารดาบิดาและภรรยา คนทั้งหมดนั้นได้เจริญอสุภสัญญาแล้วนี่เป็นบุพกรรมของคนห้าสิบห้าคน มียศกุลบุตรเป็นประมุขเพราะฉะนั้นความสำคัญในเรือนอันเกลื่อนไปด้วยสตรี เห็นประดุจหนึ่งว่าป่าช้าจึงเกิดแก่นายยศ และด้วยอุปนิสัยสมบัตินั้น การบรรลุคุณวิเศษจึงเกิดแก่พวกเขาทั้งหมด คนนั้นหลายเหล่านั้นได้รับผลที่เขาปรารถนาแล้วเพราะว่าเขาต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้น เขาไม่ต้องการเป็นพระอัครสาวกเราจึงไม่ได้ตั้งเขาเป็นอัครสาวก การแต่งตั้งนี้ตถาคตแต่งตั้งตามความถนัดตามความปรารถนาของแต่ละคนละคน เมื่อองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงตรัสถึงบุพกรรมของพระภัททวัคคีย์สามสิบท่านแต่เวลาว่าท่านทั้งหลาย เวลาที่จะพูดต่อไปก็หมดเสร็จแล้วทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาหมด เรื่องพระภัททวัคคีย์ทั้งสามสิบท่านขอบรรดาท่านนั้นหลายโปรดรับฟังในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านเมื่อฟังแล้วจงนำมาไปใคร่ครวญศึกษา จะได้มีประโยชน์กับการปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผล สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้